สวัสดีครับ วันนี้
วันนี้พบกับรายการ The Minecraft
กับรายการ ไมครับครับ เช่นเคยครับ
และต
ตอนที่สามครับ
ครับครับ
และตอนนี้เมาส์มันก็แหลกครับ
ดูก่อนครับ
ใครก็ได้ช่วยหา ช่วยหาบ้านผมทีครับ
โอ้คุณ
เออ คุณคุณมิสเตอร์นนท์เขาผมเนี่ยแหละครับ ผมชอบอุ้ย
อุ้ยพีระมิดครับ
พี่ไม่รับ
พีระมิดแป๊บนึงนะครับเพราะตอนนี้ผมต้องการใช้พีระมิดก่อนครับ
อย่าขุดนะ
ผมต้องขุดครับเพราะตอนนี้ผมต้องเอาของใน
เอ้ยเออ
ในพีระมิดครับ
ไม่ได้ครับ ผมจะมี ผมจะมีเรื่องอะไรบอกครับ
ระวังอย่าเข้าไป
แล้วผมจะเข้าไปให้ดูครับพีระมิด
ทีนทีนะ
เขาบอกว่าพีระมิดมีอะไรเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู
ใช่ครับ
เข้าไปได้ครับ แต่ว่าตรงนี้ครับ มันจะมีอะไร
ห้ามห้ามเหยียบ ห้ามเหยียบตรงตรงนั้นเอ้ยอย่าอือว่าแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยนะครับ
แล้วแล้วเราก็ไม่ได้กล่องแล้วด้วย เอือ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 
โอ้เราได้ของไปเยอะเลยนนท์
แบบไซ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 เครือไซเลย
ดูของครับ ใส่บิ๊กบึ้มครับ กดออกนะครับ
เออได้ครับได้ครับ แล้วตอนนี้จะเอาเนื้อออกทำไมอะครับ
ช่างเถอะอีเตอร์ผมก็เอาออกไปแล้ว
เออ เออไม่เป็นไรครับอีเตอร์ผมช่วยอ้าวแล้วตอนนี้ผมต้องหาอ้าวอยู่ไหน
ก็ได้ครับ แต่ผมว่าผมรู้สึกว่าผมอยากให้คุณนนท์ดูอะไรสักอย่างครับ
มันคืออะไรเหรอครับ
กล่องครับ มันคือตัวอะไร คุณตั้งช่วยอธิบายดิ
อันนี้เคยออกในคลิปผมไปแล้วครับ
มันไม่ใช่ภูครับ แต่ว่ามันมีหลายแบบครับ
มันมีหลายแบบนะครับ
แบบพุ แบบหมู แบบไฟ
หมูพุแบบไฟ
แบบอย่างอื่นก็มีครับ บางครั้งก็มี Ender Dragon ครับดูผมจะปรับเป็นตอนเช้าก่อน
โอ้โห
จริงเหรอครับ Ender Dragon ผมอยากเห็นเหมือนกันนะครับ
อ้าว คุณยังไม่เคยสู้เด็ก Ender แล้วครับ
เคยนะครับเคยเคย
นี่คือตัวอะไรครับ อ๋อเอ็น
เอ็ม บี
พีซี
เอ็ม วี
ครับ
ซีอะ
ซี ครับ
เราจะไม่ดูกับ เอ็น พีซี
The Uncle นะ
กะโหลก เราจะไม่ดูกับพวกกะโหลกครับ ซี เอ วี คือตัวอะไรครับ
จะบอกนะคือ
แมงมุมครับ
แมงมุมถ้ำครับ
Spider อะ
เราจะมาดูอีกตัวหนึ่งครับ
อันนี้เราจะทำเป็นออกอีกคลิปนึงออกคลิปรวม ผมจะออกอะไรดู สร้างสร้างสัตว์สร้างสัตว์ละ
พี ไอ จี นี่คือพิกครับ เราจะไปดูเดอะซอมบี้ครับ แต่มันตายครับขี้เกียจนี่คือตัวอะไรตัวอะไรครับ
ตัวละเป็น
ไม่รู้
ตัวแรก
ต้องดู
มันช่างหน้าหรือจะเกิดเป็นพลังงานบางสิ่งบางอย่างก็ได้
เลยก็ว่าได้ตัวอะไรตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรก็มันเลือกแค่กลัวเหลือเกินที่
เราจะมาหา Ender
ไม่ต้อง Ender หรอกครับผมไม่อยากเจอ Ender อีกต่อไปแล้วครับ
ทำไมครับ มันฆ่าชีวิตคุณนนท์แล้วใช่ไหมครับ
แล้วตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรอยู่เลยครับ
รู้สึกว่าคุณนนท์จะทำ
มันไม่สนุกสนานแล้วต้องเอาสิ่งสนุกสนาน
ได้เลยครับ อย่างเช่น ไอตัวนี้ครับ
รู้
สนุกเลยครับใช่ตัวนี้ครับ
หายนี่แกะ
อ้าวได้แกะครับเราสามารถฆ่าเราสามารถฆ่าแกะได้ครับ
อันนี้สนุกของจริงครับ
มันคืออะไรเหรอครับนั่นแหละครับสนุกของแท้เลยครับปุ๊บ
อืม
ตอนเป็นตอนคืนครับ
มันจะสนุกมากครับ
สวยไหมวะ สวยสวยว้าสวยมากเลยครับ
อ่าเรามางานปาร์ตี้กันครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อันนี้เคยออกในคลิปผมไปแล้วครับ
แล้วผมจะมีอะไรให้ดูนะครับ คุณจะฮากับตัวนี้มากครับ ผมจะนี่ครับ ผมจะเล่าอะไรครับ <laughs> ผมจะให้ดูแหละครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ไม่เคยรู้จักเกม Minecraft ครับ
อ๋อเดี๋ยว
นี่
คลิปคลิปนี้ผมจัดการเองครับแล้วตอนนี้ผมหนวกหูเสียงพลุมากครับ
เอ้ยอย่าพังอย่าพังอย่าพังเอ้ยอย่าพังอย่าพัง
ก็มันหนวกหูนี่ครับ
ใส่หมดชินทีบ
เรา
อู้
ธรรมดา
เราใช่ดูเจ้าตัวนี้มันคือตัวอะไร ไอ้ไข่สีเขียวคุณเห็นไหมครับ
ใช่ครับว้าย spider
คุณปรับเป็นโหมดธรรมดาแล้วเอาเอาไข่ สีเขียวดีครับ
ตอนนี้ผมต้องฆ่าส
โหมด
Ender ก่อนเอ้ย
Spider ครับ
สไปเดอร์
spider
spider ทำครับเขาเรียกกัน
ตายแล้ว
เห็นไหมครับแป๊บเดียวตายครับ
อ่ะคุณปรับเป็นโหมดธรรมดาดีครับ
อุ้ย น้ำมันไอเป็ด
ไม่ต้องพูดไป
ไอ้เปรตอะ
มันคือ
พี่ อ้าวยิงได้แล้วอะ
Enderman
อ้าวธนูติดไฟครับ ยิง
เป็นไงครับผมอะผมสามารถอัพเด้งอะ
ยิงครับยิงครับยิงครับ
ชึก
อุเชียอุเชียอ้าวไม่โดน มันว้าทันแล้ว
เอา
แย่แล้ว
แย่แล้ว
ชึกอ้าว
เออผมว่าคุณมาสอนวิธีการ
นะ
อ๋อใช่แล้วครับผมลืมผมลืมไปเลยครับอ๋อตอนนี้ creeper มันไม่เป็นมันไม่สะทกสะท้านกับ
คุณปรับเป็นโหมดธรรมดาแล้ว
คุณจะบอกให้ครับเจ้าตัวนี้ระวัง
แล้วก็เอาอยู่ใกล้ๆตัวครับมันคือ
เจ้าตัวนี้ถ้าอยู่บ้านอยู่ใกล้บ้านใครครับจบเลยครับ
พี่น้องดีเอ็นเอ นี่คือพี่น้อง ดี เอ กับเราครับ
เห็นไหมครับ
ว่าไงเพื่อน
ปื้ม
อืม
ดูอีกครับดูกันอีกรอบครับหน้าตาเขาหล่อ
เห็นไหมครับ เขาอยาก
เสกเสกในหลุมมีเยอะเลยนนท์ คุณนนท์จะเสกในหลุมมีเยอะ
ใช่ครับ
ก็เด็กนนท์
ผมต้อง
คุณมิสเตอร์นนท์ครับคุณเสกมาอีกรอบหนึ่งครับผมอยากจะเห็นหน้ามันโอ้หน้าตาเขาหล่อมากครับ
บึ้ง
โอ้
คุณเสกในหลุมเยอะๆแล้วคุณเสกในหลุมเยอะๆเลย
กระเด็นเลยครับ
เขาอยากโดดครับโดดต่อครับผมอยากจะโดดครับ
ตอนนี้ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ
คุณนนท์ คุณนนท์รีบรีบเข้านะนะขึ้นนะ คุณนนท์ไม่มีอัพความสามารถเหมือนพี่เอ็มพี่กายเลยพี่เอ็มพี่กายไม่ปรับโหมดเซนทีก็สามารถชนะ
คุณได้
ได้แล้ว
ผมคือแฟนคลับพี่เอ็มพีกายครับ
ผมเหมือนกันครับว่าผมรักพี่เอมิกอย บูบูม
แล้วมันก็บุ้ ม
คุณนนท์นะคุณนนท์เสกให้มันเยอะๆหน่อยนะ
ดู
ผมจะถล่มสลายชีวิตตัวเองครับเอาเลยครับ
ไม่ตลาดได้ไหมเลยครับเพราะตอนนี้
ได้
เพราะตอนนี้ชีวิตของผมมีของมีของอยู่เต็มชีวิตของผม
มีค่ามาก
ตูม
เออ
คุณนนท์เสกอย่างนี้มันไม่หนุก
ผมจะจบรายการ
เพียงเท่านี้ครับ
เพียงเท่านี้ครับ
ยัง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 ครับ
ที่ ก่อนจะจบรายการนะ คุณนนท์เสก
ครับ
creeper มาเยอะๆนะ
ได้ครับ
แล้วก็ระเบิดใส่ตัวนั้น
ปุ๊บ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  ปึ้ง
เสกตัวเดียวนะคุณนนท์เสกเยอะๆนะครับเสกเป็นร้อยเป็นล้านอยู่ในหลุมเนี้ย
แป๊บนึงนะครับผมต้องปรับโหมดแบบนี้ก่อนครับ
เออ
แบบนี้ไม่สนุกอ่ะต้องต้องให้หมด
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงปุ๊บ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 
แล้วก็หมดมีชีวิตรอด
แบบนี้ครับแบบนี้ครับ
แล้วก็กดโหมดชีวิตมีชีวิตรอดแล้ว
ดูครับเขาจะรอดไหมครับ
กดมีชีวิตรอดแล้วกดมีชีวิตแล้วเฮ้ย
ไม่รอดแป๊บนึงแป๊บนึงมี creeper เด็กเปล่า
ไม่มีไม่มี
กดชิ กดนี่ด
คนอะไรมี creeper เด็ก
ิ
มีดิ
มันไม่มี มันยังไม่เกิดลูก
เออ creeper ไม่เกิดลูกนะนนท์
เร็วดิคุณน้องเร็วเร็ว
อ๋อ ได้ครับ ปุ๊บจืดปูมปูม
เอา
เฮ้ย ไม่ตายด้วยครับ
บุ้ม
เด็กเด็กเจ๋งครับเด็กเจ๋ง เจ๋งมากครับ
เอาใหม่อีกรอบแบบลองเอาใหม่อีกรอบ
ได้ครับได้ได้ได้เพราะตอนนี้ผมใส่ชุดเกราะ diamond อยู่ครับ
อ๋อนี่จะรู้
และชุดเกราะ diamond นี้ลงมนต์ด้วยครับ
คุณก็เอาตอนนี้เนี่ย ระเบิดตอนนี้นะ ร้อนเป็นร้อนเป็นร้อนเป็นซี
ไม่กลัวครับ ไม่กลัว creeper ไม่กลัว ไม่กลัวไม่ได้ตัวเดียวครับ
เออเราจะจบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เออ
บู
จบรายการ
มเอือจบรายการแบบไม่ตายครับ
ดูครับจบรายการแล้ว เราจะมาดูรายการ